โอ้ <laughs> โอเคนะครับจุกาแมวบองโอนเรื่อนเนี่ยนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มารีวิวเนอะ เป็นลำโพง JBL นะครับ นี่นะครับทุกคน JBL นะครับ ซึ่ง ผมนะครับนะ ก็เพิ่งไปถอยมาใหม่เลยนะครับทุกคนนะ ก็ เป็นลำโพงที่แบบ เหมาะสำหรับงานเลี้ยงนะครับ งานฉลองนะครับ ทุกคนนะก็ถ้าช่วงปีใหม่นะครับ ท่านใดนะครับนะยังไม่มีหรือว่ากำลังมองหาลำโพงดีๆไว้ฉลองปีใหม่สักเครื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ย แนะนำเลยนะครับ เครื่องนี้ นะครับนะจริงๆแล้วนะครับนะตอนที่ซื้อนะครับนะ ก็ เพิ่งไปซื้อมานะครับ มีกล่องมีอะไรให้ครบหมดเลยนะครับ ทุกคนนะเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมอ่ะไม่ได้เอากล่องมานะครับนะเพราะว่า แกะมาแล้วก็เอากล่องทิ้งไปมันรกนะครับ <laughs> ก็เลยไม่เอากล่องมา ก็เลยไม่ได้เอามาแกะกล่องให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ ไม่ใช่ของกะโหลกกะลานะครับนะ นี่นะครับนะก็ วันนั้นก็เมื่อประมาณ วันที่แล้วนะครับนะทุกคนก็ไปซื้อนะครับนะ ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ทุกคนนะก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าลำโพงรุ่นนี้นะครับ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ทุกคน นะบอกเลยนะครับ ทุกคนเบสแน่นมากนะครับ อันนี้นะครับให้ทุกคนเดานะครับว่าผมจัดมาราคาเท่าไหร่นะครับ ทุกคนนะก็ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับนะลำโพงรุ่นนี้ นะครับนะผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับนะก็ เบื้องต้นก็มาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะก็ ที่เขาให้มานะครับ นอกจากมีตัวลำโพงนะครับนะเนี่ยตัวเนี้ยความหนักอยู่ที่ประมาณเกือบ15 กิโลนะครับทุกคนนะ แต่ผมมองว่าจริง ๆ แล้วลำโพงอ่ะ นะถ้าหากว่ามันใช้สำหรับการ เอาไป แคมปิ้งเอาไปสังสรรค์เอาไปเลี้ยงฉลองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าน้ำหนักมันหนักเกินไปนะครับ มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะ อันนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละนะครับ เพราะว่า ลำโพงมันต้องมีความหนักนะครับนะ เพราะว่าถ้าเราลำโพงเบาก็เหมือนว่าตัวลำโพงข้างในอ่ะนะครับ มันอาจจะ ไม่ค่อยดังนะครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับ แต่อันนี้มันหนักแล้วก็มันแน่นนะครับนะเบสหนักมากนะครับ ทุกคน นะเพราะฉะนั้นนะครับนะก็ ถือว่าน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับนะแต่อาจจะหนักหน่อยนะครับถ้าหากว่าเราจะต้องหิ้วไปไกลๆนะครับนะแต่นะครับเขาก็มีเป็นสายนะครับสำหรับสะพายมาให้นะครับนะ สายสะพายอย่างดีเลยนะครับมาให้นะครับนะ โอเคนะครับนะมาดูนะครับทุกคนนะ รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Party Box On Tango นะครับทุกคน Party ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของการไว้สังสรรค์เลี้ยงฉลองนะครับนะทุกคนนะโอเคนะครับมาแนะนำปุ่มก่อนนะครับนะก็ ด้านหลังก็จะเป็นสายชาร์จนะครับทุกคนเนี่ยสำหรับสายชาร์จนะครับสายชาร์จเขาจะมีมาให้3เส้นนะครับทุกคนใช้สำหรับประเทศไทยใช้สำหรับต่างประเทศนะครับนะเดี๋ยวของที่เขาให้มานะครับทุกคนนี่นะครับนะ ไม่ใช่ว่ามาแค่ลำโพงนะครับมันมาให้มาเยอะเลยนะครับนะ นะครับเนี่ย นะครับสายชาร์จแบบหัวแบบต่างประเทศนะครับทุกคนอันนี้ก็สำหรับใช้ในประเทศไทยนะครับนะนี่มีมาให้3เส้นเลยนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยอีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็คือผมชาร์จอยู่นะครับนะมาทั้งหมด3เส้นเลยนะครับสายสำหรับชาร์จนะครับ3เส้นเลย นะนี่ก็คือที่เขาให้มาเนาะ3เส้นนะครับ แล้วก็ นอกจากสายนะครับก็ยังมีเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ไม้นะครับทุกคนกระเป๋าสำหรับใส่ไม้2ตัวนะครับนะ ถามว่าไมค์เขาให้มากี่ตัว นี่เลยนะครับไมค์2ตัวนะครับนะ อันนี้ก็จริงๆมันแกะกล่องนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นของกะโหลกกะลาของเก่านะครับนะผมยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับเพียงแต่ว่าแกะออกมาดูนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับนะก็ นี่ไมค์2ตัว ใครอยากร้องคาราโอเกะมาร้องกับผมได้นะครับทุกคนโอ้ยลิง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 โอ้โหเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูเนาะก่อนที่เราจะมาฟังเสียงก็เดี๋ยว มาดูก่อนครับนะอันนี้นะครับคือปลั๊กนะที่เสียบไฟนะครับแล้วเนี่ยอันนี้ด้านหลังด้านข้างครับเขาไว้ทำอะไรนะครับนะเนี่ยอันนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ยสองตัวนี้ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับอันนี้นะครับก็คือเขาไว้สำหรับเสียบไม้เนี่ย นะ ไม้เนี่ยเราสามารถที่จะเสียบอย่างนี้เลยเวลาเราสะพายเสร็จปุ๊บเราก็เสียบไม้อย่างนี้เลยนะครับนะ เสียบให้ดูนะครับแบบเท่ๆนะครับทุกคน นะ บางทีอาจจะเสียบอันเดียวแล้วอีกอันหนึ่งก็ถือรองไปด้วยแล้วก็สะพายไปด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเวลาเราสะพายปุ๊บนะก็เสียบไม้ได้ โอเคนะครับนะมาดูนะครับนะนอกจากของที่เขาให้มาแล้วนะครับนะก็ยังมีระบบนะครับระบบที่เขานะโอเคเดี๋ยวหันด้านนี้ก่อนเนาะ เนี่ยนะครับให้ดูนะครับนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ อันนี้ ดูปุ่มนี้เลยก่อนเลยนะครับ ปุ่ม power นะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะมีเป็นปุ่ม power นะ เวลาที่เราเปิดปิดเครื่องเราก็ใช้ปุ่มตัวนี้ปิดเปิดนะครับทุกคนเนี่ยตัวนี้นะครับนะเสร็จแล้วเวลาเราชาร์จไฟนะครับนะว่าไฟมันจะขึ้นนะครับกี่ขีดกี่ขีดแล้วนะครับ มันก็จะมี ตัวจุดๆนี้บอกนะครับ เวลาเราชาร์จไฟนะครับ ถ้าชาร์จไฟเต็มนะครับ ไฟก็จะขึ้นเต็มนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับกดนะครับบลูทูธนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องนี้นะครับนะเราไม่สามารถที่จะใช้ USB หรือว่าใช้ ร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างอื่นได้นะครับ นอกจากใช้บลูทูธนะแล้วก็ฟังผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับนะโดยเราเปิดมือถือนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองให้ดูนะครับนะ แล้วก็ปุ่มนะครับตัวนี้ที่มาก็จะเป็นพวก quota นะครับ quota นะครับก็คือคล้ายๆพวกเสียงเบสนะครับนะก็อันนี้ก็คือเหมือนกับ volume นะครับ volume นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเบสนะครับนะเวลาเราเปิด นะเบสนะครับ เสียงทุ้มนะครับนะเสียงเบสนะครับ อันนี้ก็ treble นะครับนะก็คือเรื่องของการปรับสมดุลของเสียงนะครับ แล้วก็ไมค์นะครับมาไมค์ก็จะมีมาให้นะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มไมค์นะครับ เปิดไมค์นะครับนะเราจะเร่งเสียงปิดเสียงเปิดเสียงนะครับ ก็ไมค์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ control ไมค์2ตัวนะครับนะแล้วก็จะมี Echo ด้วยนะครับทุกคนนะ เวลาเราเสียงเราอยากให้เสียงไมค์มันออกมาแบบไหนแบบเสียงทุ้มหรือว่า Echo นะครับ เราก็เปิดตัวนี้นะครับนะ แล้วอันนี้เวลาอันตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่มเราเลื่อนเพลงเนาะสมมติว่าเราดูฟังอยู่เราไม่ชอบเพลงนี้เราก็กดบวกกดลบได้นะครับ สามารถที่จะเลื่อนเพลงไปเดินหน้าถอยหลังได้นะครับนะและอันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเรื่องของเบสนะครับนะ ถ้าหากว่าเราต้องการเสียงเบสหนักๆก็กดปุ่มตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับนะ ขึ้นมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับนะแล้วอันนี้นะครับมันจะก็เป็น ตัว control เรื่องของไฟนะครับนะเนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ปลั๊กนะครับสำหรับเสียบกีตาร์นะครับนะสำหรับคนที่ลองเล่นคาราโอเกะนะครับ แล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเสียบแล้วก็เล่นกีตาร์ควบคู่ไปได้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยนะ ทุกคนนะ โอเคนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูเนาะ ก็ เดี๋ยวใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ทุกคนนะในการเชื่อมบลูทูธนะครับทุกคนเชื่อมบลูทูธนะครับ อันนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะก็คือกดบลูทูธเข้าไปนะครับทุกคนนะ กดบลูทูธเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ก็กดปุ่มตัวนี้นะครับนะกดปุ่มตัวนี้ปึ๊บ ไฟมันจะขึ้นมาแดงๆนะครับ แสดงว่ามันติดแล้วนะครับนะน่าจะเห็นนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ เสียงมาแล้วนะครับทุกคนนะทีนี้ เรามาดูว่าบลูทูธมันเชื่อมหรือยังนะครับนะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปตรงบลูทูธนะครับ นะครับนะ ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับว่า JBL นะครับนะ JBL Partybox On-The-Go นะครับทุกคนนะก็เชื่อมนะครับ ก็แสดงว่า เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคพอเราเชื่อมกับโทรศัพท์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกไปเนาะ ออกไปนะครับ ออกไปแล้วเราก็ ไปที่ YouTube นะครับนะแล้วเราก็เลือกเพลงเลยนะครับ ว่าเราจะเลือก อันไหนนะครับนะอย่างเช่น อันนี้ลอง อุ่นเครื่องนะครับ เพลงช่วงปีใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้กดเข้าไปนะครับ มันก็เลยไม่ได้ยิน มาแล้วนะครับทุกคน
สามารถที่จะปรับเสียงนะครับ เพิ่มความเร็วนะ เพิ่มความดัง เพิ่มความมันนะครับ ได้ที่โทรศัพท์มือถือก็ได้
ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับนะลำโพงหรือว่าเครื่องเสียงสำหรับฉลองปีใหม่นะครับก็นะวันนี้ก็มาแนะนำทุกคนนะครับนะก็ลองดูนะครับนะเพราะว่าเสียงค่อนข้างจะดีนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวลองดูไมค์หน่อยนะว่าไมค์จะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบนี้นะครับมา2ตัวเลยนะครับทุกคนว้าวว่าจะลองไมค์ให้ทุกคนดูนะไม่มีถ่านนะไม่ได้ซื้อถ่านมาลืมโอ้ย เสีย โอกาสเลยนะครับทุกคนนะแต่ไมค์เขาค่อนข้างจะดีนะของ JBL เนี่ยนะครับนะ บอกเลยนะครับทุกคนนะเป็นไมค์ลอยที่แบบคุณภาพเลยนะครับทุกคนน้ำหนักดีเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็เสียงนะครับน่าจะโอเคนะครับนะดูสัญลักษณ์ของเขานะครับนะเกรดพรีเมียมนะครับทุกคนนะผมก็จับไมค์มาหลายตัวนะครับหลายที่แต่ว่าของ JBL เนี่ยนะครับน้ำหนักได้เลยนี่ขนาดเรายังไม่ใส่ถ่านนะครับนะน้ำหนักยังโอเค สุดยอดนะครับทุกคนใช้ได้เลยนะครับร้องคาราโอเกะ ว่าจะลองให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ฟังได้ดูนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อถ่านมาก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน
เพลงลูกทุ่งก็เพราะนะครับทุกคนเสียงจะแบบ ใสกิ๊กเลยนะครับทุกคนนะ เนี่ยนะครับลองดู
ก็ เสียงเพราะๆนะครับลูกทุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหรือว่าจะเป็นเพลงแดนซ์อะไรพวกนี้นะครับทุกคนนะเครื่องนี้นะครับโอเคนะครับตอบโจทย์เลยนะครับนะ JBL นะครับนะทุกคนนะก็ เครื่องนี้นะครับนะที่ผมไปซื้อมานะครับก็จริงๆนะครับราคาเต็มอยู่ที่ 17,000 นะครับทุกคนหรือว่า 16,900 บาทนะครับนะ ก็ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับก็ลดเหลือนะครับนะ 13,000 บาทนะครับทุกคนนะก็จริงๆแล้วมันไม่มีสต็อกแล้วนะครับเขาไม่ผลิตแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเขาผลิตรุ่นใหม่มานะครับนะเพราะรุ่นใหม่จะเป็นสีชมพูไม่มีสีดำนะครับนะ รุ่นสีชมพูก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสไตล์แบบบ้านๆเกลาๆของเรานะครับนะขแมเนาะ <laughs> นะก็พาทุกคนทุกท่านนะครับมารีวิวลำโพง JBL นะครับทุกคนนะก็ท่านใดนะครับยังไม่มีลำโพงหรือว่าไม่มีเครื่องเสียงฉลองนะครับนะช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ไปหาซื้อมาได้เลยนะครับทุกคนนะก็อาจจะไม่จำกัดว่าเป็น JBL หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าหากว่าเราจัดซื้อจัดหามาแล้วเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับก็จัดเลยครับทุกคนนะอย่ารีรอนะครับนะเพื่อความบันเทิงของตัวท่านเองครับความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนโอเคนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถที่จะติชมนะครับนะแล้วก็เพิ่มนะครับข้อมูลเรื่องของลำโพง JBL ให้ผมด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ว่ามืออาชีพในการรีวิวนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นมืออาชั่ว <laughs> มาอาชั่วครั้งชั่วคราวนะครับไม่ใช่อาชั่วอะไรนะครับอาชั่วนะครับชั่วครั้งชั่วคราวในการรีวิวสินค้านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเป็นความต้องการจะหาซื้อลำโพงมาไว้เลี้ยงฉลองนะครับแล้วก็เอามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านได้มาดูนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับจุงครับสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนไปแล้วครับ